อิทธิพลมันขโมยกล่องใส่รหัสไป
น่าเสียดาย
ไม่คิดเลยว่านายอิทธิพล จะหักหลังธนินได้
คนอย่างมันเนี่ย ทำได้ทุกอย่าง ขนาดฉันเป็นคนชุบเลี้ยงมันมากับมือ มันยังกล้าหักหลังฉันเลย
ฉันจะเป็นคนไปจัดการกับมันเองในอิทธิพล
อัวจะไปกับลือ
คุณพ่อ
โอลิฟ ตอนนี้พวกเราทุกคนต้องช่วยกันนะลูก ลูกก็ทำหน้าที่ของลูกไป
ถึงเวลาที่ผมต้องกลับไปแล้ว
แต่ ผมเป็นห่วงความปลอดภัยของท่านนะครับ
ผมเรียกทีมมาอารักขาผมแล้ว
เดี๋ยวผมกระดับลงไปส่งท่านเอง
มีแค่แบงค์ดอลลาร์ ไหนรหัสวะ สวรรค์มีตา พระเจ้าทรงเห็นชอบการกระทำของพวกเรา หมายความว่าไงวะ
ไม่คิดเลยว่า คุณจะมาทักทายกันแบบนี้ มาดามลี
นายไม่ได้ทำงานให้ฉันคนเดียว ใช่ไหม
คุณก็รู้คำตอบอยู่แล้วนี่
มีคนที่มากกว่าฉัน
ก็ไม่เท่าไร
แต่มันก็มากพอที่จะทำให้นายหักหลังฉัน คนที่นายกำลังทำงานให้ เขาก็กำลังจะหักหลังนายเหมือนกัน
คุณรู้ได้ยังไง
อิทธิพลได้รหัสนั่นไป
ทำอะไรอะคุณ
ดูม่านตาของธนิน
มีอะไรเหรอ
ธนินเคยทำเลสิกมา
แล้วไง
เครื่องรับสแกนม่านตาน่าจะเป็นเลนส์พิเศษ การสแกนม่านตาจะผิดพลาดไม่ได้แม้แต่มิลเดียว
หมายความว่าไง
หมายความว่าถ้าผิดพลาด คนที่เข้าไปอาจจะออกมาไม่ได้
นี่คือคลับเฮาส์ และนี่คือโครงร่างภายนอกคลับเฮาส์
นายคิดว่า ห้องไหนคือห้องนิรภัย
น่าจะอยู่ส่วนเนี้ย
ทำไมมาดูแคบจังอะ
แล้วนายมั่นใจเหรอ ว่าจะเข้าไปเปิดเซฟได้
ผมว่ามันผ่านไปได้ผมมั่นใจ
งั้นเดี๋ยวฉันไปด้วย
ไม่ได้ ฉันไปคนเดียวดีกว่า
แต่ว่า
เชื่อใจผมนะ มันไม่ยากหรอก มา วางแผนกันต่อ
BUGABOOINTER